ว่าพุทธศาสตร์นี่นะอย่างนี้นะ นี่แล้วมันต่างจากฤาษียังไง โยคีโยคะยังไง มองออกว่าล่ะ จุดเด่นมันอยู่ที่ไหน เออ ของเรามันคืออะไรและความเลิศมันอยู่ที่ไหน นี่นี่แหละคือเนี่ยคือธรรมะอุทยานทั้งหมดที่ที่ที่พูดทั้งหมดเนี่ยเราจะ นี่คือแหล่งเรียนรู้ทั้งหมดเลย ทั้งมหาลัยทั้งอะไรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมด มองออกไหมล่ะพ่อกำลังพ่อกำลังสร้างสร้างสิ่งเหล่านี้ไงที่ลูกพูดนั่นแหละนั่นแหละคือ
ค่ะ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นของท่านวอไม่ว่าจะเป็นของใครก็แล้วแต่เนี่ย คือเราจะมาประยุกต์ไอ้ไอ้ตรงนั้นทั้งหมด
ค่ะพ่อ
ทั้งปริยัติอ่าทั้งให้เห็นความจริงทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยถ้าเราไม่เรียนอะไรเลยมันก็ง่าย
ค่ะ
ถ้าคนต้องการจริงๆคือ รู้ดีรู้ชั่วนั่นนี่คือพื้นฐานของคนแล้ว
ค่ะ
เพราะพ่อมองแหละคนน่ะมีแค่ดีกับเลว อะไรดีกับเลวนั่นคือสวรรค์กับนรก แล้วสุขกับทุกข์ ถ้าต้องการสุขก็ทำแบบนี้ถ้าต้องการความทุกข์ก็แบบนี้ เออก็นี่แหละคือให้รู้ความจริงมันแต่ทีนี้นี่มันไม่มีใครทำให้เห็นจริง เราก็เลยต้องเอาวิชานี้แหละมาทำให้มันเห็นจริง มึงอยากรู้นรกเหรอไปกูพาไปดู อยากเห็นสวรรค์เหรอไปไปดู มองออกไหม แล้วทำยังไงก็ฟอกลมไปสิอ่ะง่ายไหมอย่างเงี้ย มันก็จะกลัวแล้วทีนี้มันเห็นความจริงตรงนี้แหละนี่แหละซึ่งไม่มีใครทำ
ค่ะพ่อ
กูจะรู้ได้ยังไงนรกมันเป็นยังไงมึงอยากรู้มึงมาดูไง
ทำเลยใช่ไหมคะ
ทำเลยไง อันนี้แหละทีนี้มันก็จะเกิดความละอายและเกรงกลัวต่อบาปถูกไหม ทีนี้เราสอนให้ตายมันไม่รู้หรอก
อ๋อ
ไม่มีทาง
เก็ตละเก็ตละ
ดีนะอย่างงั้นอย่างงี้นะโอ้โหให้ตายก็ไม่รู้ของเรานี่ประกาศให้รู้เลยมึงมาดูสิ
พิสูจน์
เออมึงไปฆ่าเข้ามาใช่ไหมมึงมาดูมึงมาดูอาการมึงจะเป็นยังไงมึงลงนรกอ่ะ
ค่ะ
เอาตอนนี้แหละ เอาตอนที่มึงไปฆ่าเข้ามานี่แหละมึงไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก มึงทำอะไรไว้นี่ตอนนี้แหละ นี่คือชัดเจนนะ เพราะพ่อทดทดลองแล้วไง ทดลองทดสอบหมดแล้วไอ้ที่พูดเนี่ยเอออยากรู้เรื่องอะไรมา แต่ที่ในกระบวนการตรงนี้ถ้าจะให้มันชัดเจนปุ๊บมันต้องมีสถานที่ของเรา
ค่ะพ่อ
เขาเรียกว่าธรรมสภาของสามโลก
ค่ะ
ที่จะมีมี จิตมันต้องอยู่ว่างจริงๆ และศรัทธาจริงๆมันถึงจะเกิดขึ้น มองออกไหม
ค่ะพ่อ
เออเพราะเพราะอานุภาพของพลังงานนี่ มันจะ เหนือกว่าจิตของคนได้ มันต้องมีพลังงานพิเศษ
ค่ะ
มองออกไหมเหมือนอันเนี้ยง่ายๆเลย ถ้าคนที่มัน ถ้ามันแข็งจริงๆเนี่ย มันยากที่ ที่ที่ไอ้พลังงานพวกนี้จะเข้าไปแทรกมันได้ แต่ถ้าสถานที่ที่มันเหมือนลงนรกกำลัง เอาเหมือนเหมือนวัวกำลังจะโดนเชือดนี่ มันต้องกลัวใช่ไหม มองออกไหมล่ะ
ค่ะพ่อ
กำลังจะโดนฆ่ากำลังโดนทำลายอย่างเงี้ย เหมือนเหมือนไอ้นักโทษที่จะโดนสั่งประหารนี่ยังไงมันก็ต้องอ่อน เพราะมันกลัวตายถูกไหม ไม่มีใครที่ไม่กลัวตายง่ายๆเลยไอ้ที่พอกลัวนั่นแหละทีนี้ตรงนี้แหละจิตมันจะเริ่มอ่าเริ่มนั่นแหละ มันจะไม่แข็งกระด้าง มองมองให้เห็นนะตรงนี้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเลยเลยต้องสร้างสถานที่ที่สำหรับคนที่เข้าไปนั่นคือ เขาจะไม่ละเมิด ละเมิดสถานที่
ค่ะ
นี่แหละที่ที่เขาไปสถานที่ต่างๆที่เขาอ่อนน้อมเข้าไปน่ะนั่นแหละพลังงานมันจะเกิดขึ้นให้เขาเห็น อธิษฐานจิตอะไรมันก็จะเกิดผลไง เพราะจิตเราศรัทธาถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เพราะจิตเราศรัทธาปุ๊บพลังงานก็จะ เข้ามาคุ้มครองหรือว่าครอบครอง เราได้เลยทันที จิตจิตที่มีศรัทธานั่นแหละ มันจะเกิดถึงการคุ้มครอง และก็ครอบครอง พลังบุญเนี่ยมันจะคุ้มครองเราถูกไหม
ค่ะ
พลังบาปนี่มันจะครอบครองเราใช่ไหม
ค่ะ
มองมองเห็นไหมล่ะคำว่าครอบครองคือนำเราไปสู่ความหายนะ ครองจิตเราตอนนั้นเราจะทำบุญไม่ได้เลย อันนั้นเขาเรียกว่าครอบครอง ใช้อำนาจเหมือนกันเหมือนผีเข้าล่ะ เขาเข้าใจผีเข้าไหมล่ะเนี่ยเราทำอะไรก็ไม่ได้อะในเงี้ย เห็นไหมที่จิตวิญญาณต่างๆที่มันมีอำนาจอ่ะ มันก็เลยพาเราไปทำโน่นทำนี่ก็เหมือนจิตของเราที่อ่อนแอนี่แหละ มันแพ้กิเลสตัวเองเนี่ยแหละเอาถูกไหมล่ะ
ค่ะพ่อ
เอออย่าบอกว่าไม่แพ้นะ น้องโจเอ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันแพ้อยู่นะกิเลสตัวเอง
ค่ะ
มันแพ้ตัณหาตัวเองก็มีนะ
ค่ะ
นี่แหละคือว่ามันเอาชนะใจไม่ได้ไง มันก็ต้องไหลไปตามเออไหนทุกวะเดี๋ยวกูแก้เห็นไหม
สวย
บ่อยเข้ามันก็มากขึ้นใช่ไหมล่ะเออนี่แหละที่บอกว่ามันแพ้แพ้ใจเรา อืมนั่นแหละเนี่ยตัวนี้คือทุกคนมันย่อมมีไม่ไม่ผิดเราแต่นี่เรานี่แหละที่ ที่ที่ตุ๊เจี๊ยบที่ที่พูดนะตอนนี้เรากำลังทำอยู่ลูก
ค่ะพ่อ
นะทีนี้ เราถึงมองว่านี่ไงธรรมอุทยานของเรานี่ทั้งหมดจะเป็นแหล่งเรียนรู้ทั้งหมดเลยทุกศาสตร์ทุกแขนง แม้แต่ฤาษีชีไพรแม้แต่ศาสตร์ของ พวกนักพจน์นักบวช ทั้งเส้าหลินบูตึง เราจะมีตรงนี้หมดให้เห็นพลังงานของพวกนั้นหมดเพราะตอนนี้เรากำลังหลอมรวมพลังงานของฤาษีก็ดี เออของปรมาจารย์ทั้งหลายก็ดี ไม่เราจะเอามาใช้ให้เห็นเลยความจริงมันเนี่ย จะมีทุกค่าย ทุกค่ายในในสถานที่ของเราเนี่ยในธรรมอุทยานเนี่ย อ่าไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์ชักหม้อเออหรือใครแหละแม้แต่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วที่เขาเรียกปรมาจารย์น่ะ
ค่ะ
เออที่ว่าเป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวง ที่เขาทิ้งวิชาของเขาเอาไว้เนี่ย เดี๋ยวต่อไปมันจะมาหลอมรวมตรงนี้
ค่ะ
เพราะเขาต้องสืบทอดไง พวกพ่อมดหมอผีเหมือนกันเขาก็ต้องสืบทอดของเขา เราจะให้มันเรียนรู้ทั้งหมดเลยทีเนี้ย เราจะเปิดตรงนี้ออกไงที่เนี่ยเนี่ยเขาว่าธรรมะอุทยาน
ค่ะ
อุทยานธรรมทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณเรื่องนรกเรื่องสวรรค์เรื่องอะไรต่างๆอยู่ในนี้หมด เออแม้แต่ มึงตกนรกด้วยเหตุใด มึงมาอธิบาย เข้าใจว่านรกเป็นยังไงมาอธิบาย สวรรค์เป็นยังไงมาอธิบายเพราะฉะนั้นทั้งสวรรค์ทั้งนรก วิชาทั้งหมดจะอยู่ในนี้หมด อยู่ในธรรมะอุทยานของเราทั้งหมดเลยนี่เนี่ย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 ความมหัศจรรย์ของตัวนี้ นี่เพราะกำลังจะจะจะทำเรื่องนี้ขึ้น มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนี่ไม่ใช่เรื่องเล็กที่พ่อทำนี่
ค่ะ
เป็นเรื่องมหัศจรรย์ของโลกเลยนะ ยิ่งยิ่งธรรมะอุทยานยิ่งกว่ามหาวิทยาลัยนานันทาอีกนะ ที่ทุกคนจะหลั่งไหลจะมาศึกษาเรื่องที่เขาสงสัยแล้วเขาศึกษาด้วยตัวเขาเองทีเนี้ยมองออกไหม
ค่ะพ่อ
เพราะปรมาจารย์ที่เขาล่วงลับไปแล้วเนี่ยเขาจะมาถ่ายทอดโดยตรง เราก็มีพุทธเจ้าถ่ายทอดโดยตรง มองออกไหม
ค่ะ
นี่ทุกศาสตร์ทุกแขนงเนี่ย นี่เรากำลังทำให้มันปรากฏขึ้น มึงศรัทธาเรื่องอะไร อยากรู้เรื่องอะไรมา เข้าใจไปทีเนี้ย เรื่องพระเวทก็ดีมา เออ เราทำได้แล้วไง เห็นไหมที่ที่เราผ่านมาพวกเราทั้งหมดนั่นแหละนั่นแหละที่ปรากฏกับพวกเราทั้งหมดนั่นแหละคือ คือขั้นพื้นฐานของวิชาต่างๆมองเห็นไหมล่ะทีเนี้ย แม้แต่วิชาแพทย์ อืมเราก็ปรากฏแล้วไง มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะมาหลอกลวงโลกได้ตรงเนี้ย ทำไมถึงว่า ไม่ใช่หลอกลวงโลกเพราะทุกคนทำเอง เราไม่ใช่ผู้หารายได้ เราไม่ใช่ผู้ผู้แสวงหาประโยชน์ถูกไหม ถ้าเรามาแสวงหาประโยชน์นั่นคือลวงโลกถูกไหม แต่ถ้าทุกคนมาหาแสวงหาสัจธรรมเองมาหาเรื่องของเขาเอง เพียงแต่เราเปิดมหาวิทยาลัยให้ เข้าใจครับว่าเปิดมหาลัยให้ไหม เพียงแต่เราเปิดพลังงานให้เธอมาศึกษาเอง เธออยากรู้เรื่องอะไรเธอมาหาเอง เนี่ยแดนทั้งหมดนี่แหละ นี่จะเป็นจุดศูนย์รวมของพลังงานเรื่องของธรรมะทั้งล้วนๆเลยที่เนี่ย อืม อยากรู้เรื่องอะไรแม้แต่ศาสตร์ของพระราชาเรื่องโอ้ทุกอย่างอยู่ที่นี่หมด อันนี้เขาเรียกว่าธรรมอุทยาน อืม ส่วนสังฆอุทยานนั่นน่ะ นั่นคือเขาเรียกมหาบุรุษผู้ที่ ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดี ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ย เราก็จะบรรจุ เห็นปฏิปทาของแต่ละสายทีเนี้ยมองออกไหมล่ะ ซึ่งเราไม่ขัดแย้งไง แต่ละสายที่ทำอะไรกันไว้ไง เดินยังไง เดินจิตยังไง ให้ศึกษาตรงนั้น ใครสนใจจะมาลงก็เอามาอธิบายได้ตรงนั้น เราไม่ปฏิเสธ เข้าใจว่าจะหลวงปู่เทียนท่านจะมา ให้ข้อมูลอะไรก็ได้ หรือปู่มั่นปู่ฟั่นปู่แหวนอะไรเงี้ยที่ที่ที่แต่ละแต่ละสายแต่ละสำนัก
ค่ะ
เออจะอธิบายเรื่องอะไรก็ว่ากัน ของเราก็ส่วนของเรา มองเห็นไหมล่ะ ของเรามีทุกที่ทุกที่อยู่แล้วของเราเนี่ย เพราะเราเป็นผู้เปิด เออนี่คือหลักที่ที่พ่อกำลังจะทำที่เพชรบูรณ์นี่ไง แม้แต่จักรพรรดิอุทยานอาทำไมที่จักรพรรดิอุทยานต้องมี คำว่าจักรพรรดิอุทยานเนี่ยหมายถึงว่า ประเทศไทยของเราชาติไทยความยิ่งใหญ่ที่จะเกิดได้มันต้องมีประมุขของแผ่นดิน
ค่ะ
เขาเรียกว่ามันต้องมีพระเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
ที่จะเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน เออเพราะใครก็แล้วแต่ขึ้นมาเนี่ยถ้า ถ้าไม่มีพระเจ้าแผ่นดินเขาเรียกว่าศูนย์รวมจิตใจเนี่ย มันจะไขว้เขวหมด ไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนอ่ะถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เออถ้าถ้ามีแค่คนธรรมดานี่ ขึ้นมาปกครองหรือว่ารวบรวมอำนาจมันแข่งแย่งกันด้วยเงินตราได้ มันซื้อกันได้ มันใช้อาวุธได้มันใช้ความห้ำหั่นใช้ การล้างผลาญได้ใช้อำนาจไม่ชอบได้ถูกไหม มองมองออกไหมเนี่ย แต่สถาบันกษัตริย์เนี่ยมาด้วยบุญบารมี มาด้วยชาติตระกูล เห็นไหมล่ะคือหลักหลักความเป็นอยู่ของธรรมชาติเนี่ยมันมีฐานพื้นฐานของความดีพื้นฐานของบุญบารมี พื้นฐานอำนาจแห่งบุญบารมีอยู่ ที่จะทำได้เพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงเกิดอุบัติขึ้นในโลกนี้แค่พราหมณ์กับกษัตริย์เท่านั้นเอง อันนี้แหละก็ละฐานบุญฐานบารมีของ ของของสถาบัน สองสถาบัน หรือว่าของของตระกูล ก็เข้าใจตระกูลพราหมณ์ตระกูลกษัตริย์ไหมล่ะ นี่ระดับของฮินดูเขาต้องมีอย่างนี้ มันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์โลกทั่วไปถูกไหม ที่เขาจะมีอำนาจที่ยิ่งใหญ่ของเขาเขาที่จะปกครองโขลงหรือว่าฝูงของเขาได้
ค่ะ ค่ะ
เหมือนสัตว์ป่าทั่วไปเหมือนช้างม้าวัวควายเนี่ย เขาจะควบคุมได้เขาต้องมีอำนาจ อ่าก็เหมือนบางทีก็พระเจ้าของเราเองเสวยพระชาติโพธิสัตว์ที่เป็น ที่เป็นสัตว์อยู่ก็มีถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เขาเข้าใจจุดนี้ไหมนั่นก็ด้วยอำนาจไง ด้วยอำนาจด้วยบารมีที่พระองค์สร้างบารมีที่ยังเป็นสัตว์อยู่ก็มีเป็นช้างก็มีเป็นโน่นเป็นนี่เป็นลิงก็มีถูกไหม
ค่ะ
มองออกไหมล่ะเพื่อที่จะเพื่อที่จะควบคุมนะเพื่อที่จะดูแลเพื่อที่ปกป้อง เออบริวารของตัวเองไง เพราะฉะนั้นมันต้องมีฐานบารมีตรงนี้เกิดขึ้น ไม่ใช่อยู่ๆตาสีตาสาก็จะขึ้นปกครองประเทศมันเป็นไปไม่ได้ มันไม่มีทางหรอกเพราะบุญบารมีไม่ถึง เออคำว่าบุญบารมีไม่ถึงก็คือหนึ่งอำนาจ ความเมตตาอำนาจของปัญญา อำนาจแห่งศรัทธา ที่มีอยู่เนี่ย ความรู้ความสามารถ นี่ตรงนี้มันสำคัญมากเลย มหาเมตตานี่สำคัญกับการปกครองมากเลย มหาปัญญานี่ต้องมี เข้าใจจุดนักปกครองไหมล่ะ
ค่ะ
เออลองไม่เห็นแก่ตัวไปเขายิงทิ้งตั้งแต่แรกแล้ว อ่ะถูกไหม
ค่ะ
เออแล้วไม่มีสติปัญญาในการบริหารประเทศหรือว่าบริหารชุมชนบริหารองค์กร มันจะไปรอดได้ไง ความซื่อสัตย์ความเสียสละไม่มีมันไปไม่รอด อืมถึงจะเอาเงินซื้อขนาดไหนเนี่ยถูกปะล่ะ
ค่ะ
มันก็ไปไม่ได้เท่าไหร่เหมือนพวกพญามารเนี่ยมันแย่งกันไปแย่งกันมาถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เออมันก็ต้องห้ำหั่นล้างผลาญเพราะฉะนั้นมันต้องใช้ฤทธิ์ใช้เดชถูกไหม นั่นคือวิชาพญามารถูกไหมล่ะ
ค่ะ
เออเพื่ออะไรเพื่อที่จะ ทำอธรรมหรือว่า ทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้น การทำให้ตัวเองแข็งแกร่งขึ้นด้วยอวิชชาหรือว่าด้วย ด้วยมนตราก็ดีด้วยอำนาจเงินก็ดีนี่ ที่จะไปข่มขู่เขาอ่ะ พอหมดอำนาจเมื่อไหร่ก็เจ๊งเมื่อนั้นแหละ เข้าใจจุดไหมล่ะ
ค่ะ
อำนาจเงินตราอำนาจ สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาด้วยเงิน ด้วยมนต์ด้วยวิธีการต่างๆเนี่ย ที่ไม่ใช่วิธีของ เอ่อด้วยปัญญานี่ มันจะนำมาซึ่งหายนะกับตัวเอง กับสังคม
ค่ะ
เอออันนี้แน่นอนล่ะนี่คือนิสัยของพญามารอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็นี่เหมือนเหมือนทั่วโลกตอนนี้กำลังหายนะเพราะอะไรเพราะมันเป็นวิชามาร ที่พญามารกำลังครองโลก เป็นอาณาจักรของพญามารอยู่
ค่ะ
นี่ตอนนี้แหละคืออวิชชาที่ครอบครองเนี่ยเขาเรียกว่ากาลียุคไง
ค่ะ
นี่ยุคแห่งความวิบัติยุคแห่งความหายนะ ยุคแห่งโลกสั่นสะเทือน นี่เบื้องบนเบื้องล่างทั้งหลายเขาถึงพยายามรวบรวมนี่ ที่จะส่งตัวแทนมาในการในการทำหน้าที่ไง ก็เข้าใจจุดไหมล่ะมันนี่คนเดียวมันทำไม่สำเร็จอยู่แล้วไง มันต้องทำหลายๆคนมันต้องเอาความจริงมาตีแผ่ไง เออมันต้องช่วยกันระดมมันสมองระดมผู้มีอำนาจบารมี อ่า อำนาจแห่งความดีทั้งหลายมาร่วมกันนี่ มองออกไหมล่ะ เออคนเดียวมันทั่วโลกมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ทีนี้หลักของเราก็คือเรากำลังสร้างฐานบารมีให้คนดีมีหน้าที่ในสังคมไง คือกระจรกระจายเหมือนเนี่ย หลักของเจ้าของเราที่พระเจ้าประทานก็คือสร้างตัวเองให้แข็งแกร่งก่อนเห็นไหม จุดที่เปลี่ยนแปลงคือตัวเองนั่นแหละ เราเองนั่นแหละหนึ่ง เป็นหมอรักษากายใจของเราให้ได้ก่อน เห็นหรือยังทีเนี้ยมองออกไหม
ค่ะ
เออรักษากายใจของเราให้ได้ก่อนปลอดโรคปลอดภัยก่อน นี่ แล้วอยู่ให้มันได้ตามลำพัง เนี่ยแข็งแกร่งก่อน แล้วบอกเขาทีเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยบอกเขาเนี่ย เนี่ยมันก็เหมือนเราเราต้องมีสว่างก่อนเราต้องสว่างก่อน เราจะดับความมืดนี่เราต้องสว่างขึ้นมาก่อนเราต้องเป็นเทียนเล่มแรกก่อน เข้าใจไหมล่ะเทียนเล่มแรกมันเขาสว่างเอ๊ะเขาเห็นสว่างเขาก็มาต่อเรา
อืม
เขามาต่อเรา มันก็ต่อกันไปเรื่อยๆมันก็จะละ เห็นไหม ลักษณะมันความสว่างสวัยมันก็จะค่อยกระจายกระจายความมืดมันก็จะจางคลายไป ก็เข้าใจจุดที่พ่อทำไหมล่ะ
ค่ะพ่อ
ไม่ใช่ว่าเราเราต้องโหยวิ่งไปโน่นวิ่งไม่ใช่ ไม่ใช่เลยเรานี่แหละแข็งแกร่งเนี่ย เหมือนพ่อแม่ลูกนี่ครอบครัวนี่องค์กรครอบครัวนี่ ใครก็ได้นี่ที่แกร่งขึ้นมาแล้วสามารถเป็นที่พึ่งของเนี่ยอย่างพ่อพ่อบ้านนี่ เป็นที่พึ่งให้กับบ้านก่อนเนี่ยเออที่นี่เนี่ยแม่บ้านก็เป็นที่พึ่งลูกก็เป็นที่พึ่งเห็นไหมมาพึ่งพึ่งพึ่งได้แล้วนี่ครอบครัวก็จะมีความอบอุ่นใช่ไหม
ค่ะ
พอครอบครัวมีความอบอุ่นโอ้อยู่กันอย่างมีความสุข เกิดความอิจฉาจากข้างบ้านเขาอยากจะรู้กับเราอ่ะ
ค่ะพ่อ
อยากเรียนรู้กับเราเนี่ยอ่าที่นี้ก็มาขอพึ่งเรา อ่าพ่อบ้านก็อาจจะมาคุยด้วยมาโน่นมานี่อ้าวก็เอาไปต่อบ้านตัวเองเห็นไหมมันเกิดองค์ความรู้ไงที่บอกว่ามันต้องเกิดปัญญาไงเนี่ยอันเนี้ยเออก็ทำยังไงอ่ามาตัวโน้นสงสัยมาคนนี้สงสัยมาสงสัยมามาหาเรา เออมันก็ไปต่อบ้านทีนี้บ้านก็กระจาย นี่คือคือทฤษฎีพ่อกำลังใช้แบบนี้ เพราะที่ว่าลูกของพ่อน่ะต้องแกง เพราะพ่อได้ยังไงพ่อบอกแล้วลูกของพ่อต้องได้ เพราะเรามีลมหายใจพ่อไม่ได้ปิดกั้นอะไรเลยนะเนี่ยพ่อพยายามทุ่มเทให้พวกเราทั้งหมดเลยนะ ไม่เหมือนลัทธิอื่นไม่เหมือนเจ้าสำนักอื่นนะ
ค่ะพ่อ
ถ้าเจ้าสำนักอื่นก็ต้องปิดบังเอ้ยถ้ากูบอกหมดมึงก็ซวยกูก็ซวยสิมึงจะมาหากูเหรอ
ค่ะ ค่ะ
อ้าวทำไมทุกสำนักมันเป็นอย่างนั้นนะ แต่นี่ของพ่อไม่ใช่จนพูดมากจนเหมือนเพ้อเจ้อแล้วให้มันทุกเรื่องอ่ะ เออแล้วมันเรื่องง่ายด้วยไงเอาอะไรก็ลมหายใจอะไรเอาก็พ่อก็มีแต่ลมหายใจ
ค่ะพ่อ
เห็นง่ายไหมตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเราอยู่ได้ด้วยลมหายใจนี่ไง ปัญญามันก็เกิดได้ด้วยลมหายใจพลังงานมันเกิดได้ด้วยลมหายใจเราเรานี่ไง มันก็เลยโอ้อัศจรรย์แห่งลมหายใจมันมีอยู่ แค่ลมหายใจเรายังใช้ประโยชน์ไม่ถึงที่สุดมันเลย ตอนนี้พ่อยังเปิดไม่หมดเลยนะไอ้ที่เนี่ยพ่อก็อยากให้พวกเราช่วยกันเปิดหน่อยสิเห็นหรือยัง เปิดได้แล้วบอกเลยสิ่งที่ตัวเองเปิดได้นะคืออะไร เข้าใจไหมให้พ่อปวดตอนนี้พ่อไม่อยากเปิดอะไรแล้วมัน เห็นไหมมันมองออกไหม แค่นี้ก็บอกแล้วบอกแล้วยังไม่ทำเลย เข้าใจยัง ง่ายไหมอย่างเงี้ย ถ่ายทอดแบบนี้มันง่ายกว่าที่เราไปนั่งเรียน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 แล้วก็ไม่ทำ
ค่ะพ่อ
นี่คือความผิดพลาดมันมีไง
ค่ะ
หลักง่ายๆเลยลูกนะถ้าเรารักษาองค์กรแบบอยู่กันแบบเอื้ออาทรเนี่ย อันนี้แหละจะเป็นมาตรฐานให้คนหลั่งไหลเข้ามา เข้ามาปุ๊บก็ชื่นใจเลยนั่นแหละ นั่นแหละ แต่นี่ลูกของพ่อคือพอได้แล้วมันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
พอใหญ่ขึ้นมันก็แก่ง พอแก่งปุ๊บก็แย่งเห็นไหม มองมองเห็นไหมเนี่ย อันนั้นก็ไม่ใช่อันนี้ <laughs> ของกูใช่ไหมนะเห็นไหมกูสิกูสิ เห็นแล้วยังมันกลายเป็นตัวกูมากขึ้น แล้วบอกว่าว่างไงทีเนี้ยมันไม่ใช่ว่างจริงไง เพราะต้องบอกให้ทำลายอัตตาออกเนี่ยเนี่ยฟอกลมฟอกลมฟอกลมอะไรต่างๆเพื่อเพื่อเห็นความจริงเห็นบาปจริงๆเห็นบุญจริงๆหลักของเราง่ายนิดเดียวเห็นบาปเห็นบุญเห็นไหม เห็นตัวบาปเห็นตัวบุญจริงๆที่เขาบอกว่าบาปบุญพิสูจน์ไม่ได้ ตอนนี้แหละพิสูจน์ได้แล้วหนึ่ง กรรมพิสูจน์ไม่ได้มานี่แหละเรานี่แหละ ที่ปริยัติทั้งหลายจะบอกว่าบาปเอ้ย กรรมทั้งหลายพิสูจน์ยาก ของเรามันพิสูจน์ง่าย พอพิสูจน์เรื่องของกรรมง่ายแล้วทีนี้มันจะเลยเกรงกลัวต่อบาปแล้ว มันจะเริ่มสะสมบุญแล้วถูกไหมล่ะ
ค่ะ
นี่คือจุดเด่นของของเรานะจุดเด่นของเราที่ที่เราจะประกาศสู่โลกได้รับรู้นะ มองออกไหมล่ะนี่ไงที่เราทำอยู่นี่เห็นไหมล่ะอ่าโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่มีอยู่แล้วรักษาได้นั่นแสดงว่าบุญมันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าบุญไม่มีแล้วเจ้ากรรมนายเวรจะปล่อยวางแล้วเหรอ ดีเราก็ไปกรวดน้ำ โอ้เป็นทำบุญแล้วกรวดน้ำทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาแล้วกรวดน้ำกรวดน้ำ เราจะไปกี่ล้านวัดล่ะถึงถึงจะได้อ่ะ มองเห็นไหม แต่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยเราฟอกลมเนี่ยมันได้แล้วไง เข้าใจไหมไม่จำเป็นต้องไปหาวัดอีกโอ้เป็นร้อยร้อยวัด เพื่อไปปล่อยนกปล่อยปลาไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาผูกดวงอีก เออมองออกไหมเนี่ย
เจ้าค่ะ
เออ สะเดาะเคราะห์ก็สะเดาะนี่ไอ้ความชั่วออกจากจิตของเรานี่สะเดาะเคราะห์แล้ว เนี่ยผูกดวงก็สร้างความดีใส่ตัวเองมากๆสิ เอาเราจะเอาดวงดีหรือดวงเลวเหรอ
เจ้าค่ะ
เอาดวงดีก็ผูกดวงดีใส่ตัวเองสิ <laughs> ง่ายไหมล่ะ
ง่ายเจ้าค่ะพ่อ
เฮ้ย นี่จะยากอะไรเลยเห็นไหมมันหกโมงครึ่งแล้ว
สาธุ
แป๊บเดียวเองเห็นไหม